สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนทำระบบ checkpoint ด้วย scoreboard ขั้นตอนแรกให้เราสร้าง scoreboard มาก่อนนะครับ ด้วยคำสั่ง scoreboard objective add แล้วก็ชื่อ score checkpoint dummy แบบนี้ครับ พอเราได้สกอร์มาแล้ว เราก็มาเริ่มเลยวางคอมมานด์ คอมมานด์แรกให้เราเขียนว่า execute at a แล้วก็วงเล็บ score checkpoint ที่เราสร้างเมื่อกี้นะครับ เท่ากับ ถ้า checkpoint เท่ากับ 1 อันนี้ให้คัดลอกไว้ก่อน ถ้าเรามี checkpoint 1 ให้ส่ง title นะครับ title at s title พิกัดของคุณคือ ตั้ง delay 20 แล้วก็ปรับเป็น repeat always active ต่อมาคอมมานด์ที่ 2 นะครับ เอาจากคอมมานด์เมื่อกี้ที่เราคัดลอกไว้ แล้วก็เขียน title เหมือนเดิมครับ title at s แต่เปลี่ยนเป็น subtitle และตามด้วยพิกัด พิกัดที่เราจะให้เป็น checkpoint นะครับ สมมุติว่าตรงนี้คือจุด checkpoint พิกัด 15 4 120 15 4 120 ปรับเป็น chain และ alway active ทีนี้เรามาวางคอมมานด์ในการสุ่ม checkpoint นะครับ scoreboard player random @p แล้วก็ชื่อ score checkpoint ถ้าเราสร้าง 5 จุดนะครับ ก็ใส่ 1 แล้วก็เว้นวรรค 5 นี่หมายความว่าเมื่อเราสุ่มเราจะได้สกอร์ checkpoint ตั้งแต่ 1 ถึง 5 นะครับ จะเป็นโอกาสเลขอะไรก็ได้ ทีนี้มาลองตั้งเป็น sidebar นะครับ set display sidebar checkpoint ที่เราสร้างเมื่อกี้ ทีนี้เรามาสุ่มว่าเราได้ 5 นะครับ 4 3 4 ได้ 1 แล้วนะครับ เราก็จะมีข้อความแบบนี้พิกัดของคุณคือ 15 4 120 เราต้องมาตามจุดนี้ครับ 15 4 120 ทีนี้เรามาถึงแล้วเราก็มาทำคอมมานด์เมื่อเราไปถึงจะให้เกิดอะไรขึ้นนะครับ อันนี้เอา checkpoint ของเราออกก่อน มาวางคอมมานด์ต่อ อันนี้เขียนไปว่า ถ้าเรามี checkpoint 1 แล้วเราไปยังพิกัด 15 4 120 15 4 120 อันนี้นะครับ ให้เราเขียนไปในวงเล็บนะครับ x เท่ากับ 15 y เท่ากับ 4 z เท่ากับ 120 แล้วก็ใส่ r ด้วยนะครับ r ประมาณ 3 จะได้กว้างๆ แล้วเราคัดลอกอันนี้ไว้นะครับ คัดลอกไว้ อันแรกเขียนว่า scoreboard player set at s เมื่อกี้ 1 นะครับ ถ้า 1 ให้เราจับคู่กับให้ set checkpoint เลข 1 คู่กับ 11 เลข 2 คู่กับ 12 ก็ได้นะครับ อันนี้เลข 1 คู่กับ 11 ก็ได้ ถ้าเราได้สุ่มได้เลข 1 มา แล้วเรามายืนในพิกัด ให้เราเปลี่ยนเป็น 11 แล้วก็ปรับเป็น chain alway active ทีนี้เราก็คัดลอกข้อความคอมมานด์เมื่อกี้มาเลยก็ได้นะครับ แต่ตรง 1 เมื่อกี้ถ้า 1 แล้วไปยืนจะกลายเป็น 11 แต่ถ้ามี 11 แล้วไปยืนให้ส่งข้อความ title นะครับ title @s title แล้วเขียนว่าถึงจุดหมายแล้ว ปรับเป็น chain alway active แล้วก็ต่ออีกคอมมานด์แล้วก็แก้เลข checkpoint จาก 1 ด้วยนะครับ จาก 1 เป็น 11 11 แล้วนะครับ แล้วก็เขียนว่า scoreboard player add @s แล้วก็ชื่อสกอร์เงินของเรานะครับ เพิ่มเงินมา 100 ปรับเป็น chain alway active แล้วก็คอมมานด์สุดท้าย นี่อย่าลืมแก้เลขเป็น 11 นะครับ ถ้า 11 แล้วไปยืนตรงนั้น ให้ set score กับ scoreboard player set @s checkpoint 0 แล้วก็ปรับเป็น chain alway active แค่นี้ครับ ในคอมมานด์ที่เขียนว่าถึงจุดหมายแล้วให้ใส่ไปด้วยนะครับ บวก 100 ก็คือเราได้เงิน 100 ทีนี้เรามาลองสุ่มใหม่นะครับ ให้ได้ checkpoint 1นี่คือเรากดปุ่มเพื่อรับพิกัด ในจุดที่เราต้องไป พิกัดของเราก็คือ 15 4 120 เราก็เดินให้ตรงนะครับ 15 4 พอ 120 ถึงจุดหมายแล้วเราก็ได้ 100 เราก็ได้เงินมา 100 แล้วครับ แล้ว checkpoint ของเราก็กลับมาเป็น 0 ทีนี้เรามาลองดูเงิน เรามีเงิน 100 แล้วนะครับ คอมมานด์นี้ก็คือ เราใช้สกอร์ สร้าง scoreboard มา 1 สกอร์ แล้วก็ให้เราใช้คำสั่งในการสุ่มนะครับ ว่าเราจะได้อะไร 1-5 และใน command แถวนี้ก็คือ เมื่อเราได้เลข 1 แล้วแถวที่ 2 ก็ทำเหมือนกันครับ โดยวางว่าใน command แรก ถ้ามี checkpoint 1 ให้ใส่ title @s title ว่าพิกัดของคุณคือ และใน command ต่อมา ถ้า checkpoint เราเป็น 1 ก็ title @s subtitle แล้วก็เลขพิกัด ต่อมา command ที่ 3 ถ้าเรามี checkpoint 1 แล้วอยู่ในพิกัดที่เป็นจุดหมายนะครับ ให้ set score เป็น 11 ก็คือถ้า 1 เป็น 11 ถ้าเราได้ 2 เป็น 12 ถ้าเราได้ 3 ให้ set checkpoint เป็น 13 เลข score checkpoint ใหม่คือเลขที่เปลี่ยนเพื่อรับเงินนะครับ แล้วก็ command ต่อมา ถ้าเรามี checkpoint 11 แล้วเราไปยืนตรงจุดหมาย ก็ให้ใส่ title ว่าเราถึงจุดหมายแล้ว แล้วก็ได้เงิน 100 พอมี title ขึ้นแล้ว command ต่อมาถ้าเราอยู่ใน checkpoint จุดที่เรากำหนด แล้วเรามี checkpoint 11 ที่โดนเซตเปลี่ยนไป ก็ให้ได้เงิน และอันสุดท้ายก็คือให้เซตกลับไปเป็น 0 ต้องเรียงลำดับ command ตามนี้นะครับ ทั้งหมดก็แค่นี้ครับในการทำระบบ checkpoint สามารถทำเอาไปใช้เป็นระบบส่งของก็ได้นะครับ ก็คือตรงนี้เรามาสุ่มเลือกสถานที่ว่าจะได้ที่ไหนบ้าง แล้วเราก็เดินไปยังเป้าหมาย เราก็จะได้เงิน นี่ครับพอเราสุ่มได้อันนี้ใน command ใส่ไว้1ถึง5นะครับ มันจะสุ่มมา1เลขกับคำสั่งนี้ และนี่ command เราทำไว้แค่แถวเดียวคือแถวที่ได้เลข1เลข1ก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าเลข2ก็พิกัดจะเปลี่ยนแล้วแต่เรากำหนดเลยครับว่าที่ไหน แล้วพอเราเดินมา เราก็ได้เงิน ทั้งหมดก็แค่นี้ครับ ระบบ checkpoint ด้วย scoreboard ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ